เป็นสัญญาณเตือนเขาสู่ฤดูหนาวเดียวหมอกลงแล้วเด้อหมอกลงแล้วเด้อภาคเหนือภาคเหนือภาคใต้ลงแล้วบ่นี่เป็นสัญญาณเตือนว่าเขาใกล้เขาสู่ฤดูหนาวเด้อ สงสัยสิบดเรดูพ้นแล้วเนี่ยไปทางไหนก็มีเต็มหมอกเต็มเด้อมือนี่เป็นสัญญาณเตือนอันดีมาไก่เขาสุดฤดูหนาวแล้ว คัดปงข้าสิไม่คัดหรือข้าสิช่องดังที

มือนี่มือสันบันดีเนาะหรืยว่าเด็กงามงามดีไอ้กเกลือ่อนใหญ่กล้องคุณชูหอกล้อ,องเนาะหอกล้องที่ฮอดสั่งมะ ตยอมันโ่ตงเยอเนี่ยให้ดูนี่น่ของขึ้นท้าน่เนี่ยผู้ชายเด็เอาดึงไว้แนงดึงไว้นี่มันจะเมือกันมันจุดทำไมเยอะเยอครับเดออบให้มันขูดสีทั้งๆเ้อ

cho nhảy trên tên đẹp rồi Cái mà tên thì đẹp rồi Phụ nhục, phú nhục <laughs> แปดคำเนาะเดี๋ยวเคล้องเอากล้องขึ้นมาทึ่งหัวกล้องเอข่อนใหญ่กําลังเขึ้นใหญ่เอาคล้องอของึ้น Đâu đâu? Đâu? Tôi muốn. Tôi nhận đâu. Giăng. Máy đi. Đâu đâu? Tôi không có làm được. Tôi không có. Tôi lo quá. Không có.